วันก่อนนะครับแอดได้ทำคลิปนะครับเกี่ยวกับเรือฟริเกตนะครับศูนย์ห้าสามหรือว่า Type ศูนย์ห้าสามนะครับของทางประเทศจีนไปนะครับที่ว่าอ่าอินโดเนี่ยเขาจะไปซื้อต่อนะครับเป็นเรือมือสองจากประเทศจีนแล้วแบบเอามาเสริมจำนวนเรือนะให้ประเทศเขาแบบดูแล้วมีเรือรบเยอะๆอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง เรือรบเนี่ย Type ศูนย์ห้าสามเนี่ยประเทศไทยเรานะครับก็มีประจำการด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็น Type ศูนย์ห้าสามนะครับที่แบบมีอ่าอะไรมีการอัปเกรดนะครับเป็นรุ่นเกือบล่าสุดแล้วนะครับก็คือเกือบจะกลายเป็น Type ศูนย์ห้าสี่แล้วนะครับก็คือเป็น Type ศูนย์ห้าสามที่ท็อปที่สุดนะครับของทางประเทศจีนนะครับที่ไทยเรานั้นได้มีการซื้อมานะครับซึ่งไทยเรานะครับไม่ได้ซื้อมาแค่ลำเดียวเลยนะครับใน Type ศูนย์ห้าสามเนี่ยจะมีเรือรบอะไรบ้างหรือว่าจะเป็นเรือหลวงอะไรนะครับเพราะว่าบ้านเราก็ต้องเรียกว่าเรือหลวงนะนะครับจะมีเรือหลวงอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้แอดจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นนะครับแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่าครับเรื่องราวในวันนี้แอดนั้นจะขอมาพูดถึงนะครับเรือฟริเกต Type ศูนย์ห้าสามครับที่ไทยเรานั้นได้มีการซื้อมานะครับจากซัวเทาแลนด์เออนะครับนั่นก็คือเรือฟริเกตนะครับที่เราเรียกกันว่าเรือหลวงนเรศวรครับหมายเลขตัวเรือของเรือนเรศวรเนี่ยนะครับก็คือสี่สองหนึ่งครับซึ่งได้มีการต่อเรือนะครับภายในประเทศจีนครับและได้มีการเข้ามาประจำการในประเทศไทยเนี่ยในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับปัจจุบันนี้ก็ยังมีการใช้งานได้อยู่นะครับและอีกหนึ่งลำครับที่เป็น Type ศูนย์ห้าสาม คลาสเดียวกันนะครับนั่นก็คือเรือหลวงตากสินครับหมายเลขตัวเรืออยู่ที่ สี่สองสอง ครับเป็นการต่อเรือนะครับจากบริษัทของทางประเทศจีนด้วยเหมือนกันนะครับและรับมอบมาครับในเดือนกันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับแต่ถ้าว่าครับเรารับมอบมาเนี่ยเราจะมาใช้เรือหลวงของอาทางประเทศจีนเนี่ยหรือว่าใช้ Type ศูนย์ห้าสามของจีนเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าอาวุธที่เราใช้เนี่ยหรือว่าของที่เราใช้เนี่ยมันใช้ของนาโต้เกือบทั้งหมดเลยนะครับเพราะงั้นครับเลยมีการอัปเกรดนะครับให้เหมาะสมครับกับการใช้งานภายในประเทศไทยของเรานั่นก็คือการที่จะไปปรับปรุงครับโดยบริษัทซาบครับเมื่อเราได้รับกริปเพนมาครับบริษัทซาบก็เข้ามาเฮ้ยบอกแล้วเนี่ยเอ็งซื้อเครื่องบินรบของอัวเนี่ยนะไอเนี่ยก็จะมีการอัปเกรดเนี่ยให้เครื่องบินรบของไอเนี่ยสามารถลิงก์ข้อมูลกับเรือของลือได้หมดเลยอะไรประมาณนี้นะครับซาบครับก็เลยได้มีการทำสัญญาครับปรับปรุงเรือฟริเกตนเรศวรสองลำครับขอบเขตครับการปรับปรุงจะรวมไปถึงครับระบบอำนวยการนะครับการรบแบบ ไนน์ แอล วี Mark โฟร์ ครับของทางบริษัทซาบและระบบ C Giraffe เอ เอ็ม บี ครับระบบควบคุมการยิงครับจากเรดาร์ C R O S สองร้อย และระบบ Electronic Optic นะครับ อี โอ เอส ห้าร้อย ครับรวมไปถึงครับระบบเชื่อมโยงข้อมูลครับสำหรับการสื่อสารกันระหว่างเครื่องบินตรวจการนะครับ Early Eye ของกองทัพอากาศนะครับไม่ว่าจะเป็น ซาบ สามสี่ศูนย์ และการลิงก์ข้อมูลกันครับระหว่าง Gripen และเรือรบครับอันนี้ แอดขอพูด Type ศูนย์ห้าสาม สองลำแรกก่อนนะเดี๋ยวยังไม่พูดเจ้าพระยาอีกหนึ่งลำนะครับหรือว่าเรือหลวงเจ้าพระยาอีกหนึ่งลำนะครับเอาไปดูกันนะครับที่การก่อสร้างนะครับบริษัทต่อเรือนะครับในประเทศจีนนะครับที่ได้มีการต่อสร้างให้กับเรือรบของเรานะครับเรือฟริเกต Type ศูนย์ห้าสามนี้ครับเรายังใช้งานกันอยู่ตามปกติครับไปดูถึงการขับเคลื่อนนะครับน้ำหนักบรรทุกเต็มที่ของมันนะครับอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ตันครับความยาวของเรือฟริเกตทั้งสองลำครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดห้า เมตรครับคานของเรือครับอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด เมตรโครงสร้างร่างของมันครับอยู่ที่ หก เมตรครับการขับเคลื่อนนะครับใช้กังหันก๊าซครับ General Electric แอล เอ็ม สองพัน ครับจำนวนสองเครื่องยนต์และเครื่องยนต์ดีเซลครับสองเครื่อง เอ็ม ที ยู ยี่สิบ วี หนึ่งหนึ่งหกสาม ครับ ที บี แปดสาม ครับขับเคลื่อนสองเพลาครับด้วยใบพัดแบบปรับได้ในการกำหนดค่านะครับ ซี โอ ดี โอ จี ครับความเร็วสูงสุดครับทำได้อยู่ที่ สามสิบสอง นอตหรือว่า ห้าสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับพิสัยการปฏิบัติการครับอยู่ที่ สี่พัน ไมล์ทะเลครับหรือว่า เจ็ดพันสี่ร้อยแปด กิโลเมตรครับด้วยความเร็ว สิบแปด นอตครับ เรดาร์ตรวจการนะครับแน่นอนว่าเป็นเรดาร์ที่ซาบนั้นเข้ามา mod ให้ครับเพื่อที่จะให้ลิงก์ข้อมูลครับกับเครื่องบิน Early Eye ของเรา และลิงก์กับ Gripen ของเราได้ครับ ระบบประมวลผลครับใช้ระบบประมวลผลของบริษัทซาบด้วยเหมือนกันนั่นก็คือ เอ เอ็ม ดี ครับเรดาร์การค้นหาระยะไกลครับ Thales แอล ดับเบิลยู ศูนย์แปด ครับเรดาร์นำทางครับใช้เรดาร์นำทางของ Raytheon ครับ เอ เอ็น เอส พี หกสิบสี่ ครับ Selex ไอ เอฟ เอฟ ไอ เอส ที สี่สองสอง ซี ไอ เอ็ม สี่สองแปด ครับและ ซาบ เก้า วี แอล Mark โฟร์ ครับพร้อมระบบจัดการการรบของซาบครับแน่นอนครับว่าถึงแม้ว่า Type ศูนย์ห้าสาม จะเป็นเรือรบของจีนครับแต่ว่าระบบต่างๆระบบเซ็นเซอร์ระบบการประมวลผลระบบการนำทางระบบการตรวจการระบบโซน่าแน่นอนว่าตะวันตกทั้งหมดครับเพราะว่าโซน่าที่ใช้ก็ยังเป็น Atlas ดี เอส คิว เอส สอง สี่ ดี นี่คือข้อดีหนึ่งอย่างครับของจีนเรือรบราคาถูกไปอัปเกรดระบบเซ็นเซอร์นะครับของชาติตะวันตกได้แต่ทำไมไม่ซื้อของชาติตะวันตกไปเลยทีเดียวอันนี้แอดก็ตอบไม่ได้นะครับในการสงครามกันบ้างดีกว่าครับ ในสงครามอิเล็กทรอนิกส์นะครับใช้แบบ อี เอส เอ็ม ครับ ไอ ที ที อี เอส สามหกศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ เอ เอ็น เอส แอล คิว สี่ ครับอิเล็กทรอนิกส์ครับและการล่อลวงเนี่ยจะมีการใช้รบกวนสัญญาณนะครับ อี ซี เอ็ม ครับประเภท เก้าแปดสี่หนึ่ง ครับและเครื่องรบกวนสัญญาณหลอกล่อนะครับประเภท เก้าแปดหนึ่งขีดสาม ครับตัวหลอกล่อก็จะมีการใช้ Terma เอส เค ดับเบิลยู ซี ครับ ซี Guard อาวุธนะครับจะมีการใช้อาวุธเรือนะครับหรือว่าปืนใหญ่เรือเนี่ยนะครับ Mark สี่สิบห้า Mod สอง ครับขนาด ห้า นิ้วครับหรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรครับจำนวนหนึ่งกระบอกครับแล้วก็ปืนอัตโนมัติขนาดเล็กนะครับ เอ็ม เอส ดี เอส แอล ครับสามสิบมิลลิเมตรครับสองกระบอกครับใช้ Mark สิบสี่ครับ วี แอล เอส นะครับสามสิบสอง อาร์ ไอ ครับและก็เครื่องยิง Harpoon ครับจำนวนแปดเครื่องท่อตอร์ปิโดครับ Triple Mark สามสิบสอง Mod ห้าครับจำนวนสองท่อยิงครับสามารถบรรทุกเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะครับหรือว่าเครื่องบิน Super Lynx สามร้อยได้จำนวนหนึ่งลำครับและนี่ก็คือข้อมูลเบื้องต้นนะครับของเรือฟริเกต Type ศูนย์ห้าสามที่ประเทศไทยเราได้มีการซื้อมาสองลำแรกนั่นก็คือเรือหลวงนเรศวรครับและเรือหลวงตากสินครับเราไปดูนะครับถึงเรือหลวงอีกลำหนึ่งครับนั่นก็คือเรือหลวงเจ้าพระยาครับเรือหลวงเจ้าพระยาเนี่ยนะครับจะเป็น Type ศูนย์ห้าสาม พิเศษนะครับหรือว่า Type ศูนย์ห้าสาม เอช ทู ครับที่สร้างขึ้นมานะครับก่อนที่จะกลายเป็นเรือ Type ศูนย์ห้าสี่นะครับมันก็เป็นเรือ ศูนย์ห้าสาม เอช ทู นะครับซึ่งเรือหลวงเจ้าพระยานี้นะครับก็มีขนาดที่ใกล้เคียงกันครับกับเรือหลวงรุ่นก่อนหน้าทั้งสองรุ่นนะครับแต่ถ้าว่าเรือลำนี้นะครับ เข้ามาประจำการนะครับในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนถึงปัจจุบันนี้ครับ เรือหลวงเจ้าพระยานี้ครับก็ได้มีการปรับปรุงตัวเรือด้วยเหมือนกันนะครับไม่ใช่ซื้อเรือมาแล้วก็แบบมาใช้งานเป็นของจงของจีนนะครับเราไปดูถึงข้อมูลของเรือหลวงเจ้าพระยานี้กันดีกว่าครับเรือหลวงรุ่นนี้ครับเป็นเรือหลวงที่สามารถนะครับปล่อยอาวุธนำวิถีได้ครับขนาดระวางขับน้ำนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ตันครับ ความยาวครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามเมตรเหมือนกันครับความกว้างอยู่ที่สิบเอ็ดเมตรครับกินน้ำครับอยู่ที่ประมาณ สามจุดหนึ่ง เมตรครับขับเคลื่อนด้วยเครื่องจักรดีเซล เอ็ม ที ยู ครับและใบจักรปรับนะครับ ความเร็วก็อยู่ที่สามสิบน็อตใกล้เคียงกันครับเชื้อเพลิงปฏิบัติการครับอยู่ที่ หกพันห้าร้อย กิโลเมตรครับทหารประจำเรือนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกคนครับแม็กซิมัมได้สูงสุดครับอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดนายครับไปดูถึงระบบเรดาร์ครับเรดาร์เนี่ยเป็นเรดาร์ตรวจการพื้นน้ำและตรวจการอากาศนะครับแบบสามห้าสี่ครับ Eye Shield ครับและมีเรดาร์ตรวจการพื้นน้ำครับแบบ สามห้าสอง ซี Square T ครับ และเรดาร์ควบคุมการยิงครับแบบสามสี่สามครับ Sun Visor นะครับสำหรับปืนหนึ่งร้อยมิลลิเมตรและเรดาร์ควบคุมการยิงครับแบบสามสี่หนึ่ง Rice Lamp ครับสำหรับปืนสามสิบเจ็ดมิลลิเมตรเรดาร์เดินเรือครับใช้เรดาร์แบบ Racal Decca ครับหนึ่งสองศูนย์เก้า เอ ทับ ดี อาร์ ปา ครับ เรดาร์เดินเรืออีกตัวหนึ่งครับก็ใช้เป็น Anritsu ครับ อาร์ เอ เจ็ดสิบเอ็ด ซี เอ ครับ เรดาร์ระบุฝ่ายครับหรือว่าระบบระบุฝ่าย ไอ เอฟ เอฟ เนี่ยใช้แบบหกห้าหนึ่งครับระบบอำนวยการรบนะครับแบบ ซี เค เจ สาม ครับหรือว่า เอส ที เอ็น นะครับ Atlas Mini Corsi ครับโซน่าครับใช้โซน่าแบบ เอส เจ ดี ห้า เอ ครับสงครามอิเล็กทรอนิกส์ครับใช้แบบ อี เอส เอ็ม ครับแบบ เก้าสองสามหนึ่ง Intercept ครับและเป้าลวงครับ อี ซี เอ็ม ครับแบบ เก้าแปดหนึ่งสาม Deception Jammer มีแท่นยิงล่อลวงนะครับจำนวนสองแท่นนะครับบนกระดาน อาวุธยุทโธปกรณ์ของเรือหลวงเจ้าพระยากันบ้างครับเรือหลวงเจ้าพระยานะครับจะมีปืนใหญ่นะครับขนาดหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับและปืนใหญ่สามสิบเจ็ดมิลลิเมตรเป็นปืนใหญ่แท่นคู่ มีแท่นปล่อยนะครับ ซี แปดศูนย์หนึ่ง เนี่ยนะครับหรือว่า ดับเบิลยู เอส เอ็ม เนี่ยนะครับจำนวนแปดท่อยิงแท่นยิงจรวดปราบเรือดำน้ำแบบแปดสิบหกนะครับจำนวนสองท่อยิงจรวดปราบเรือดำน้ำครับแบบ บี เอ็ม บี นะครับจำนวนสองท่อยิงสามารถบรรทุกเครื่องบินนะครับหรือว่าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยนะครับแบบเบลสองหนึ่งสองครับได้จำนวนหนึ่งลำ นะครับแบบที่ เอช ศูนย์ ห้า สาม สามารถติดตั้งได้ครับอุปกรณ์สนับสนุนนะครับดาดฟ้าเรือแบบ เอช ศูนย์ ห้า สาม เท่านั้นครับที่จะมีการใช้งานกันได้นะครับ และนอกจากนี้ครับก็ยังมีอีกหนึ่งครับนั่นก็คือเรือหลวงบางปะกงครับที่ใช้ เอช ศูนย์ ห้า สาม นี้อีกหนึ่งลำนะครับก็คือแบบซื้อกันมาแบบค่อนข้างเยอะนะครับที่เอามาใช้นะครับในการปฏิบัติการนะครับไม่ใช่แค่สามลำนะครับก็ยังมีเรือหลวงเจ้าพระยานะครับเรือหลวงบางปะกงนะครับเรือหลวงกระบินบุรีนะครับเรือหลวงสายบุรีนะครับซึ่งเข้ามาประจำการกันอย่างต่อเนื่องนะครับและลำล่าสุดนะครับนั่นก็คือเรือหลวงสายบุรีครับที่เข้ามาประจำการนะครับในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ เอาเป็นว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับมีเรือหลวงนะครับหรือว่าเรือฟริเกต Type ศูนย์ ห้า สาม เอช เนี่ยนะครับจำนวนกว่าหกลำกันเลยทีเดียวนะครับและคงปฏิบัติการอยู่นะครับในท้องทะเลในทุกวันนี้ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดตรงไหนนะครับหรือใครที่แบบเป็นเซียนเรือรบนะครับหรือว่าเป็นเจ้าพ่อนะครับทางทะเลก็อย่าลืมนะครับติติงกันมาได้นะครับบอกกันมาได้ผิดตรงไหนแก้ไขกันมาได้เพราะว่าแอดก็ต้องยอมรับกันตรงๆนี้ครับว่าแอดไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเรื่องเรือรบสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีเพื่อนๆเราขอกันมานะครับแอดก็ต้องมาเล่าให้ฟังกันหน่อยนะครับเดี๋ยวไม่เอาใจเพื่อนๆก็น้อยใจแอดกันไปอีกนะครับเอาเป็นว่าไทยซื้อเรือรบจีนมาจริงนะครับแต่ว่า มันเป็นแค่ตัวเรือเพียงเท่านั้นครับเป็นแค่เครื่องยนต์บางส่วนเพียงเท่านั้นนะครับที่ไทยเรานั้นเอามาใช้งานเพราะว่าเรือรบทั้งลำนี้ครับกลายเป็นเรือรบที่เหมือนมาจากฝั่งนาโต้แล้วเพราะว่าทั้งระบบโซน่าระบบอาวงอาวุธอะไรต่างๆระบบเรดาร์ต่างๆนะครับ ล้วนแล้วครับมาจากฝั่งตะวันตกเกือบทั้งสิ้นครับเราซื้อมาเพียงแค่ตัวเรือครับและของที่อยู่ในเรือทั้งหมดนั้นครับมันมาจากยุโรปครับเอาเป็นว่าตัวเรือมันสามารถสร้างขึ้นที่ไหนก็ได้แหละความฉลาดของเรือดีกว่าครับที่มันนั้นมีความสามารถในการสู้รบในการปฏิบัติการที่ดีกว่าครับ เอาเป็นว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงครับการซื้อเรือ Type ศูนย์ ห้า สาม เข้ามาปฏิบัติการในกองทัพเรือไทยเนี่ยมันมีความคุ้มค่าหรือเปล่าครับซื้อเรือจีนทำไมไม่ใช้ระบบการรบจีนทำไมไม่ใช้เรดาร์จีนเออทำไมต้องไปใช้เรดาร์ตะวันตกก็เพราะว่าการลิงก์ข้อมูลกับ Early Eye กับเครื่องบินรบอะไรต่างๆมันทำให้มีความเหมาะสมครับเมื่อเราซื้อเครื่องบินรบมาสามารถลิงก์กับเรือได้เนี่ยสามารถลิงก์กับ ข้อมูลกันได้แชร์กันได้เนี่ยแน่นอนว่ามันก็ต้องปรับปรุงครับให้มันเข้ากันได้นะครับเพราะงั้นครับถึงแม้ว่าเรือจะเป็นเรือจีนจริงๆแต่ว่าระบบภายในไม่ใช่จีนเลยครับเหมือนเรือดำน้ำครับที่เราจะซื้อเรือจีนเข้ามาเนี่ยนะครับโครงสร้างมันก็ราคาถูกไงแต่ถ้าว่าระบบเครื่องยนต์อะไรต่างๆนะครับที่เราอยากได้มันเป็นของที่ดีกว่าแต่เหมือนจะไม่ได้เนาะเอาเป็นว่ามีความคิดเห็นยังไงก็บอกกันแล้วกันแอดก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับเกี่ยวกับเรือรบ มีความคิดเห็นผิดตรงไหนติติงกันมาได้ครับแอดยินดีรับฟังเสมอครับแล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าฝากกดไลค์คนละหนึ่งครั้งฝากกดแชร์คนละหนึ่งทีเป็นกำลังใจน้อยๆให้กับแอดคนนี้ครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย